สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณครูนิตยาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องของหลักธรรมทางพระพุทธศาสนากันต่อนะคะวันนี้เราจะเรียนด้วยกันสามเรื่องนั่นก็คือเรื่องของพุทธศาสนสุภาษิต หลักธรรมเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์และการทำความดีของตนเองบุคคลในครอบครัวโรงเรียนและชุมชนค่ะ พุทธศาสนสุภาษิต พุทธศาสนสุภาษิตเป็นสุภาษิตที่อยู่ในพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นคติสอนใจ ที่ชาวพุทธควรนำไปเป็นหลักปฏิบัติในชีวิต ตัวอย่างเช่น หนึ่ง สุขาสังคัสสะสามัคคีแปลว่า ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะ ทำให้เกิดความสุข ความสามัคคีหมายถึง การร่วมมือกันในการทำกิจกรรมต่างๆเพื่อให้บรรลุจุดหมายปลายทางที่ดีร่วมกัน ความสามัคคีของหมู่คณะ จะทำให้เกิดความสงบสุขขึ้นในสังคม สอง โลโกปถัมภิกาเมตตา เมตตาธรรมค้ำจุนโลก เมตตาหมายถึง ความปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข ความเมตตาสามารถปฏิบัติได้ทั้งทางกาย วาจา และใจ ความมีเมตตาต่อกัน ทำให้คนในสังคมอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข หลักธรรมเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์ การอยู่ร่วมกันในสังคม ทุกคนจะต้องปฏิบัติตนตามกฎระเบียบของสังคม เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย นอกจากนี้ การนำหลักธรรมมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต จะทำให้สังคมสงบสุขและเกิดความสมานฉันท์ หลักธรรมที่นักเรียนสามารถนำมาประยุกต์ใช้เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์ มีหลายหลักธรรมด้วยกัน เช่น หนึ่ง ความมีเมตตาต่อผู้อื่นตามหลักเบญจธรรม จะช่วยให้สังคมสงบสุข สอง ความพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ตามหลักสุจริตสาม จะช่วยให้จิตใจเบิกบานอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข สาม ความเป็นกลางยุติธรรมไม่ลำเอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง ตามหลักพรหมวิหารสี่ จะช่วยให้เกิดความสงบสุขในสังคมได้ค่ะ การทำความดีของตนเอง บุคคลในครอบครัว โรงเรียน และชุมชน พุทธศาสนิกชนที่ดี ควรศึกษาหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา และนำหลักธรรมนั้น มาปฏิบัติเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต แนวทางการปฏิบัติตนตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาในการดำเนินชีวิต การปฏิบัติตนตามหลักธรรม ก็คือการนำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า มาปฏิบัติในชีวิตประจำวัน เพื่อให้อยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข สามารถปฏิบัติได้ดังนี้ เช่น มีความกตัญญูกตเวที มีความเมตตากรุณาต่อผู้อื่น มีความสามัคคีในการทำงานร่วมกัน เสียสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม เด็กๆจะเห็นแล้วนะคะ ว่าถ้าทุกคนในสังคมอยู่ร่วมกัน ช่วยกันทำความดี สังคมก็จะสงบสุข มีความเจริญรุ่งเรืองใช่ไหมคะ ก่อนจากกันวันนี้ คุณครูก็จะให้เด็กๆทบทวนเนื้อหาต่อไปนี้นะคะ เพื่อที่จะเตรียมตัวในการทำข้อสอบ หนึ่ง ความสำคัญของพระพุทธศาสนา สอง พุทธสาวก ชาดก และพุทธศาสนิกชนตัวอย่าง สาม หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาค่ะ คุณครูก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าเด็กๆจะกลับไปทบทวนเนื้อหาที่คุณครูได้กล่าวไปแล้ว ขอให้เด็กๆทุกคน ประสบผลสำเร็จในการทำข้อสอบนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ